ซอนมีครั้งหนึ่งที่ซอนบอกทุกคนว่าซอนไม่สบาย เมื่อเร็วๆนี้แหละซอนจำไม่ได้ว่าไลฟ์ไหน มีครั้งหนึ่งซอนเคยบอกกับทุกคนว่าซอนขอยกเลิกไลฟ์เพราะว่ามันไม่สบายซอนจะบอกว่า ความจริงซอนสบายดี แต่แค่คือคือถามว่ามันไม่สบายไหมมันก็มันมันก็ไม่สบายในตอนนั้น แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดในตอนนั้นคือคือเราเราเรารู้สึกว่าเราจะมีความสามารถในการไลฟ์ได้ แต่เราขอยกเลิกไลฟ์ไป เพราะว่าเราติดผู้ชาย คือ <laughs> อันนี้ผู้คุมก็ไม่รู้ ทีมงานก็ไม่รู้ คือเพื่อนผู้ชายคนนี้เนี่ย เขาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่ดีกับเรามากๆ เขาเป็นคนที่ดีกับเรามากๆ แล้วเขาอะนานๆทีจะมา แล้วทุกครั้งที่มา เขาจะแบบจะชอบมาชวนเรา เราก็เลยรู้สึกว่า โอเค ต่อให้ฉันไม่สบายฉันก็ต้องไป เอาความเป็นห่วงคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เราอยากจะขอโทษทุกคนจริงๆ คือเราอาจจะดูไม่ดีแต่ว่าเราขอแชร์อีกเรื่องนึง จริงๆวันนี้เราจะยกเลิกไลฟ์ด้วยซ้ำเพราะว่าเขามา <laughs> เขาโทรชวนเราตอนประมาณทุ่มครึ่ง เราก็เลยคิดอยู่ว่า เราจะยกเลิกไลฟ์ดีไหม <laughs> เขาสำคัญกับเรามากอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่เราเลือกทุกคนเฮ้ยแต่หนูอะเลือกเลือกที่จะมาหาทุกคนเลยนะ หนูเลือกที่จะมาหาทุกคนเห็นป่ะว่าหนูไม่ได้เลือกผู้ชาย เห็นไหมเห็นไหมว่าเราไม่ได้เลือกผู้ชายเลย ก็ก็เออ
นัดกันหลังลงไลฟ์ก็บอกเครื่องหมายหมวกขีดล่างเครื่องหมายหมวก
ไม่ได้นัด <laughs> ไม่ได้นัดจริงๆ สาบานได้ คือไปอย่าเพิ่งโป๊ะเธอจะทำฉันโป๊ะ ไม่เชื่อถามพี่เทพได้เลย งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะต้องไปตามพยานพี่เทพ
อือฮึ
วันนี้เนี่ย หนูหนูยอมไม่ไปหาผู้ชายเพื่อมาแบบเพื่อมาไลฟ์ใช่ไหม
ใช่แต่เธอลังเลอะ
หนู
คือคือ <laughs> คือคือจะเรียกบ่นไว้รอบนึงโอ๊ยผู้ชายมาหาไปได้ไหมนะแต่ไม่ดีกว่าเดี๋ยวต้องทำงาน
หนู
ผ่านไปประมาณสิบยี่สิบนาทีโอ๊ยแต่ผู้ชายมาทั้งทีเลยนะอ่ะทำงานก็ได้นี่ก็เลยแบบเอ้ามีลังเลลังเลมาสองสามรอบ
หนู <laughs> หนูไม่ได้ลังเล <laughs> พี่หนูเนี่ย คือตั้งใจทำอะไรจริงๆวันนี้แบบหนูไม่เอาผู้ชายเลย ใช่ไหม
ไม่ใช่
มันก็มีลังเลนิดนึง
เห็นไหม
ไม่ได้มีนัดจริงๆทุกคน
ใช่เพราะเขาบอกว่าถ้ารอดูสี่ทุ่มถ้าเกิดเขาว่างก็ไปอืมก็คือคืนนี้ก็คงไม่ได้เล่นเอเปกแล้วกันแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรหรอกพี่เล่นคนเดียวได้
โอ้ช่วยหน่อย แต่ว่า
แล้ว
แล้วคือหนู
ลังเลไหมลังเลไหม
เออ ลังเล
ยอมรับแล้ว
เออ ลังเลเว้ย แต่ไม่ไป ไม่ไป ก็ไม่
เอ้
ไม่ไป
ย
หลังลงไลฟ์ยังมีเวลา ไม่ คือมันดึกแล้ว
เออก็ต้องทำมาหากินนะเนาะ
อืม ใช่ใช่ ก็ต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว เพราะว่าเราเราพูดกันว่ายังไง ตอนนั้น เพราะเราเราพูดกันว่า ผู้ชายเขาก็ไม่ได้อะไร
อ๋อไม่ได้มีเงิน
ใช่ เพราะว่าถ้าคนนั้นรวยคือซอนก็คงไป
เพราะว่าเราเลือกเงินฉันก็เลยบอกว่าแต่ถ้าเราเลือกผู้ชายมีเงินเราจะได้ทั้งผู้ชายและเงิน
ใช่ ซอก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่ไปแล้วเพราะว่าเขาไม่มีเงิน
<laughs> เขาก็เลยมาหาผู้ชายมีเงิน ก็คือพวกเธอ
เดี๋ยว
<laughs> ทำไม ทำไมล่ะ เพราะว่าเธอคือผู้ชายมีเงิน <chuckles>
ฉันลง ฉันลง ฉันลงไลฟ์เลยได้ไหมฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้
ไม่ได้ <laughs>
เออทุกคนเราลงไลฟ์ได้ไหมอ่ะ
เนี่ย เขา เขาเอาเป็นข้ออ้าง เขาจะรีบไปหาผู้ชาย <laughs>
ไม่ใช่
นั่นดิ ตอนแรกอะ สี่ทุ่ม กลัวเขาไม่ว่างไง จะลงตอนนี้เลย จะไปหาแล้วเนี่ย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฉันเลือกผิดคนจริงเราอะเราอะเลือกทุกคนจริงๆนะ อย่าไปฟัง อย่าไปฟังเนื้อทองมากจริงๆอย่าไปฟังอย่าไปฟังเนื้อทองมากเราเลือกทุกคนเราอะไม่เคยจะเลือกคนอื่นจริงๆอย่าไปฟังเนื้อทองเนื้อทองมันเชื่อไม่ได้